สวัสดีครับ วันนี้เชฟชาติจะนำสูตรแป้งซาลาเปาที่สามารถทำเป็นหมั่นโถวด้วยก็ได้นะครับ สูตรนี้นุ่มฟูขาวเนียนอร่อยแน่นอน ทาง YouTube เชฟชาติจะขึ้นสูตรมาให้ต้นคลิปนะครับ ส่วนทาง Facebook เชฟชาติจะขึ้นสูตรมาให้ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมว่ามีอะไรบ้างท่านผู้ชมมาครับ ตัวแป้งนะครับ แป้งเราจะใช้เป็นแป้งสาลีตาบัวแดงนะครับนี่นะฮะหกร้อยกรัมหรือว่าหกขีดนี่นะครับ แล้วก็จะเป็นนมสดสามร้อยเจ็ดสิบกรัม แล้วก็จะเป็นน้ำตาลทรายหนึ่งร้อยสิบกรัม แล้วก็จะเป็นผงฟูสิบกรัม แล้วก็เป็นยีสต์สิบห้ากรัมนี่นะฮะส่วนผสมต่างๆนะครับเราก็จะนำแป้งนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ลงเป็น ยีสต์เลยครับ ตามด้วยผงฟูนะครับ แล้วก็เป็นน้ำตาลนะครับ ลงไปเลยครับอ่ะนี่นะฮะ แล้วเราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็จะมาลงเป็นนมสด ลงไปครับ แล้วก็คนซ้ำเลยครับ คนไปเรื่อยนะครับ ผสมในกระมังไปก่อนนะครับ พอเริ่มหนืดเริ่มเข้ากันอย่างนี้นะครับ เราก็จะใช้เป็นมือนวดนะครับท่านผู้ชมทีนี้ นวดเลยครับ คลุกเคล้ากันนวดในกระมังนี้นะฮะก่อนไปเลย นี่นะฮะ เดี๋ยวท่านผู้ชมที่ไม่มีเครื่องนวดนะครับ ก็อยากจะทำทาน ก็ทำได้ด้วย พอ เข้ากันหมดอย่างนี้นะฮะเราก็นำแป้งเรา ลงโต๊ะเลยครับ เดี๋ยวเราก็มานวดซ้ำนะครับ นวดเลยครับทีนี้ กดลงไปอย่างนี้นะครับ หมุนกดหมุนกดนะครับ ฝึกได้ท่านผู้ชมไม่ยากครับ ต้องนวดแป้งให้เนียนนะฮะท่านผู้ชม ต้องเนียนนะครับ สำคัญมากนะครับตอนนวดแป้ง นี่นะครับ ก็นวดนิดนึงปั้นอย่างนี้นะฮะ จะใช้เป็นการเอ่อเป็นผ้าคลุมก็ได้นะครับท่านผู้ชม หรือว่าจะเป็นการแบบ ใช้ ถุง พลาสติก ก็ได้วันนี้เลือกใช้เป็นถุงพลาสติกนะฮะท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็ใส่ไปในถุงนี้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม พักแป้งไว้นะครับ ประมาณ สิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีนะครับแป้งก็ขึ้นประมาณเกือบเท่าตัวนะครับ เราก็จะมาแบ่งแป้งเลยนะครับ นี่นะครับ พอเราคลึงแป้งได้แล้วนะครับเราก็จะมาแบ่งแป้งนะครับ ก็ เราก็จะมากลับแป้งนะครับ นำแป้งจากด้านนอกเข้าไปด้านในอย่างนี้นะครับ อันนี้นะพอได้แล้วนะครับเราก็มาเก็บนิดนึงนะครับก็จะกลับแป้งเหมือนซาลาเปาไส้ครีมหรือว่า ซาลาเปาไส้ไหลนี่นะครับเหมือนกันครับเราก็จะมา คลึงนิดนึงนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับให้เป็นรูปทรงเหมือน หมั่นโถวนะครับ นี่นะฮะวางลงไปที่กระดาษอย่างนี้นะฮะทำแบบลูกใหญ่นะฮะแล้วก็เลี้ยงแป้งนิดนึงนะครับ เปิดอ่าเหมือนแป้งซาลาเปานี่ครับเลี้ยงไปก่อนนะฮะเลี้ยงขอบไปก่อน อย่างนี้นะครับ พอได้แล้วเราก็ เปิดแบบรูปวงรีนะครับ ไม่ต้องลงน้ำหนักเยอะนะครับท่านผู้ชม เราก็ม้วนเลยครับทีนี้ท่านผู้ชม อ่าประมาณนี้นะครับ ชัดไหมครับท่านผู้ชมนี่นะฮะหมั่นโถวเราพักแป้งมาอีกสิบห้านาทีนะครับโดยอุณหภูมิของ ห้องในครัวนี่นะฮะ ก็ขึ้นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปนึ่งให้ชมครับใช้ไฟแรงนะฮะท่านผู้ชมไฟแรงเต็มที่เลยนะฮะให้น้ำเดือดอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็นำหมั่นโถวลงไป นะครับ แล้วก็ ปิดฝาเลยครับ เราจะนึ่งหมั่นโถวของเราอยู่ที่เจ็ดนาทีนะท่านผู้ชมชมหน้าตาครับ นี่ท่านผู้ชม เวลาในการนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเลือกใช้ สลับหมั่นโถวไซส์ไหนนะฮะถ้าทำลูกใหญ่ก็ต้องนึ่งนานหน่อยนะฮะอาจจะอยู่ที่ แปดนาทีเก้านาทีถึงสิบนาทีรวมถึงถึงสิบสองนาทีก็ได้นะฮะถ้าเกิดทำลูกใหญ่นี่ผมทำเป็นลูกเล็กนะฮะก็นึ่งอยู่ที่ประมาณเจ็ดนาทีเศษๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบ มินิหมั่นโถวนะครับนี่นะครับ ตัวเนื้อแป้งก็จะมีแบบความนุ่มความเหนียวความหนึบอยู่ในตัวนะครับนี่นะฮะพอมีการกลับแป้งนะครับนี่นะฮะ แป้งก็จะฟู ขาวเนียนอย่างนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็จะมาดูแบบอ่าไม่ได้กลับแป้งนะครับเป็นแบบ หมั่นโถวแบบ สูตรดั้งเดิมนี่นะครับ ตัวแป้งก็จะมีความนุ่มความฟูมากกว่านะครับนี่นะฮะ อย่างนี้นะฮะนี่ท่านผู้ชม ตัวแป้งนะครับนี่นะฮะจะมีหลายชั้นอย่างนี้นะครับชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด สูตรเด็ดๆเมนูดีๆที่นำมาฝากกันเป็นประจำนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ